เอาละครับผมวันนี้มีภาพกีฬามันๆที่ไม่ได้เล่นใน stream นะ ลองทำหมูป่าไฟที่ช่วงนี้กำลังมามากๆเลยนะ ลองทำมาเล่นเกมแรกครับผม เกมนี้ก็หยิบมาเราได้เปิดก่อนนะฮะ บูฟเร่งแล้วก็ แย้ทิ้งระเบิดไป นี่แม่โชว์ฟอร์มดีไหม อันนี้ผมใส่ อี เอ็กซ์ Counter นะ ปุ๊บ เดวอลเข้าไป โปรโวกไปสามนะ ก็เริ่มวางระเบิดติดแล้ว แกนดงแกนดับ แล้วก็เรียบร้อยฮะ มังกรทิ้งระเบิดเราตุยเย่ไปแล้ว แล้วก็ Oracle X ได้เลยฮะ ช็อตนี้เข้าไป บึ้ม แน่นอนนะ หมูเรามันสู้ฟันอยู่ตัวเดียว เนี่ยฮะ เราต้องทนกับระเบิด สองตัวให้ได้ ดูที่ว่าเจ้าหมูป่า เราจะต้านทานได้ไหม มาบเขาให้ลูกแรกสติกเกอร์มาเลยฮะ แล้วก็แต่ว่าด้วย passive นะฮะ หรือว่าเพราะว่าสมิเซอร์เขาอาจจะ attack น้อย ระเบิดเลยไม่รุนแรงพอ ก็ทำให้อดทนต่อระเบิดเอาไว้อีกหนึ่งเม็ด อืมหมูมันสู้ระเบิด แล้วก็เรียบร้อยฮะ เกมพลิกกลับมาเป็นหมูป่าไฟเอาชนะไปได้